สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ แน่นอนครับ หลายคนอาจจะได้เห็นกันแล้วนะครับในประเด็นของเพลงเพชรชาวดิน แล้วก็ผู้แต่งผู้ประพันธ์เพลงนั่นแหละครับก็คืออาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยเนาะวันนี้ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลโดยเปิดเผยความในใจ แล้วก็ความเป็นไปเป็นมาของเพลงเพชรชาวดินนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนครับก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดเผยไว้แล้วว่าอาจารย์ตั้มเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงนี้ แล้วก็มีทั้งหมด 5 ทำนองด้วยกัน แล้วก็พอมันเปิดเผยออกมาแล้วสู่สายตาพ่อพ่อแม่ FC แล้วเรียกได้ว่าดีเกินคาดพ่อพ่อแม่ FC ก็ต่างเข้าไปแห่ชมแห่ให้กำลังใจอาจารย์ตั้มนครินทร์รวมไปถึงคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอจนติดมาแรงในเรื่องของทีเซอร์เพลงเพชรชาวดินนั่นแหละครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำได้ดีมากทุกคนเรียกได้ว่าเสียงนี่ไซกิ๊กเลย แล้วก็ฉาก MV แล้วก็ฉากในภาพยนตร์คายอ้อรวมไปถึงอีกหลาย ๆ อย่างองค์รวมทั้งหมดเนี่ยแค่ทีเซอร์บอกว่าแค่ทีเซอร์นะครับแต่ภาพรวมเนี่ยมันเห็น ถึงความปังความดังแล้วแหละเพลงนี้เชื่อว่ามาแน่ แต่แน่นอนครับวันนี้หยิบยกประเด็นอาจารย์ตั้มนครินทร์วันนี้นนอยากจะหยิบยกประเด็นอาจารย์ตั้มนครินทร์พันไทยนั่นแหละครับมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการที่แกเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ความในใจแล้วแหละว่าเพลงเพชรชาวดินเนี่ยเป็นไปเป็นมายังไง แล้วก็ท่อนเกินเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแกยอมรับเลยว่าในช่วงที่แต่งเพลงเนี่ยแกไม่ว่างจริง ๆ หรือว่าวุ่นๆเกี่ยวกับงานที่ตัวเองกำลังทำจริง ๆ แต่ก็พยายามที่จะเจียดเวลามาแต่งให้เนื่องด้วยหนังมันก็เร่งเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งเลยหลักๆ เลยเพื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็เพื่อหนังคายอ้อเพื่อที่จะทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้รับชมรับฟังกัน ยอมรับว่าในช่วงแรกช่วงท่อนเกินเนี่ยมีแก้บ้างก็คือไม่มีความ smooth หรือว่าไม่พอใจไม่พึงพอใจแกนั่นแหละครับส่งผลทำให้แก้ท่อน 2 แล้วก็อย่างที่เห็นเลยแกบอกอย่างนั้นว่านั่นแหละครับก็คือเป็นลูกชาวนาเป็นสาวบ้านนอกคอกนา แล้วก็นำพาสู่อันนี้แหละครับราชาชาวดินหรือว่าศิลปินชาวดินเนี่ย มันมีความหมายอย่างนี้อาจารย์ตั้มแกเป็นคนที่มองเกมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่ามองน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขาดมากเนื่องจากแกก็สอนกันมาในช่วงที่เป็นลำซิ่งเนี่ยนะก่อนที่จะเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์เป็นครูกันมาก่อน ซึ่งก็ทำให้อาจารย์ตั้มนครินทร์เนี่ยมองถึงตัวตนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ดีกว่าใครๆเลยหากเป็นนักแต่งเพลงนะแล้วแกก็แต่งออกมาได้ดีจริง ๆ ทุกคน แล้วแกก็อธิบายท่อนไว้นอนสรุปใจความให้ฟังคร่าวๆแบบนี้ครับทุกคนในเรื่องของ ท่อนเกินก็คือนี่แหละครับเป็นสาวบ้านนอกคอกนาก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์ตั้มเปิดเผยไปอย่างนี้ว่าเป็นคนที่นอนข้างคอกวัวจริง ๆ มาจากคอกนาเล้าไก่อะไรของแกเนี่ยก็คือเป็นคนที่ มีความบ้านนอกจริงๆแล้วนอนข้างคอกวัวจริงๆแล้วก็ขึ้นมาสู่ราชาชาวดินเนี่ยก็คือนี่แหละครับได้มีโอกาสเข้ามาอยู่วงสาวน้อยมี FC แฟนคลับให้การยอมรับแล้วก็เติบโตมาด้วยชื่อเสียงเงินทองที่เรียกได้ว่าตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของวงการหมอลำไปแล้วนั่นไม่กล้ายืนยันว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเบอร์ต้นๆของวงการหมอลำครับนั่นเชื่อแบบนั้นนั่นแหละครับแล้วพอเข้ามาแล้วก็ทำให้มีชื่อเสียงแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะ ยังไม่ลืมกำพืชของตนเองนั่นแหละครับหากพูดกันแบบหยาบๆเนาะไม่ลืมพื้นหลังไม่ลืมความจนแล้วก็ปฏิบัติตัวอยู่ในครรลองคองธรรมมีความรับผิดชอบสูงส่งผลให้นี่แหละครับภาพมันออกมาตลอด 2-3 ปีเนี่ยเชื่อว่าผลงานเพลงเพชรชาวดินเนี่ยจะสรุปรวบยอดตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาช่วงแรกๆที่มาสมัครกับพ่อโจหลังฮานแล้วจนมานี่แหละครับมีการฝึกฝน FC ให้การยอมรับจนมาถึงขั้นได้เป็นราชาชาวดินหรือว่าเป็นเพชรชาวดิน เพลงนี้เรียกได้ว่าอาจารย์ตั้มนครินทร์นะเป็นผู้แต่งแล้วก็ทนายเอรวมไปถึงพ่อโจโยมนินทร์เป็นผู้คัดเลือกสรรสร้างคำรวมไปถึงตรวจรายละเอียดแล้วก็อาจารย์จินนี่ภูไทยเป็นคนทำดนตรี ซึ่งมันจึ้งมาก ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นน่ะมันจึ้งมากเพราะพ่อแม่ FC น่าจะเคยได้ยินผ่านหูมาว่าคำว่าจึ้งก็คือแบบมันได้มากมันดีมากมันโดนอ่ะมันโดนเส้นโดยเฉพาะคำว่าแต่แต่แล่นแต่แต่แล่นแต่เนี่ยโอ้โหติดหูนั่นเมื่อวานก็ทำคลิปไปแล้วว่าท่อนนี้จะเป็นท่อนประหารหรือไม่แต่เชื่อว่าอาจารย์ตั้มนครินทร์เนี่ยทิ้งท่อนประหารไว้ในเพลงเนี่ยหลายท่อนแน่นอนเพราะว่าด้วยการที่นั่นจับทางของอาจารย์ตั้มที่แต่งให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแล้วไม่ว่าจะเป็นรัตนาพรวอนแฟนเนาะแล้วก็จากใจรัตนาพรอย่างเงี้ย10 นิ้วก้มกราบแฟนๆทุกหนจากใจหมอลำคนคนถิ่นบางสีชื่อรัตนาพรเนี่ยโอ้สุดยอดมากทุกคน นี่ก็คือผลงานเพลงล่าสุดของแกนั่นแหละเพชรชาวดินแล้วแกก็เปิดเผยเอาไว้อย่างมีนัยสำคัญว่าแกไม่มีเวลาแกหาเวลาว่างหรือว่าคำว่าใช้คำว่าเจียดเวลามาแต่งให้ก็เพื่อที่จะให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ร้องเพลงผลงานเพลงดีๆแล้วก็ พ่อพ่อแม่ FC ได้ฟังผลงานเพลงของแกพ่อพ่อแม่ FC หลายๆคนเนี่ยนั่นไปอ่านคอมเมนต์มานะแล้วก็บอกว่าอาจารย์ตั้มนครินทร์เนี่ยเป็นคนที่แต่งเข้าขาหรือว่าแต่งเข้าร่องเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยดีที่สุดแล้วครับแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมถึงไม่มีโอกาสที่จะได้อัดแผ่นหรือว่าได้ลงบันทึกเสียงหรือว่าทำเป็นซิงเกิลออกมาเลยนี่แหละครับทุกคน มันถึงเวลาของอาจารย์ตั้มนครินทร์แล้วอย่างที่บอสโจพูดอย่างที่พ่อโจพูดนั่นแหละครับว่าเวลาจะเป็นตัวจัดสรรเองและแน่นอนครับก็คือมันถึงเวลาของอาจารย์ตั้มนครินทร์แล้วที่จะโชว์ศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เรียกได้ว่า มีความสามารถอยู่แล้ว แล้วก็มาประจวบเหมาะกับนี่แหละครับ วาระใหญ่ของคนอีสานนั่นก็คือหนังคายอ้อ แล้วเพลงเนี้ยมันเป็นเห็นไหมพอมันมาเป็นเขาเรียกอะไรอะถึงเวลาที่มันเหมาะเจาะแล้วจริงๆเราไม่ได้ฟังเฉยๆนะทุกคนเราต้องซื้อบัตรเข้าไปฟังในโรงหนังนะผลงานเพลงเนี้ยมันสุดยอดขนาดไหนนะครับนี่แหละครับก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่ FC เข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเพื่อจะไปร่วมรับชมผลงานเพลงเพชรชาวดินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกัน เป็นการให้กำลังใจอาจารย์ตั้มนครินทร์เห็นพ่อแม่ FC บอกว่าไม่เคยได้เห็นอาจารย์ตั้มเนี่ยแต่งเพลงให้น้องร้องเป็นซิงเกิลสักทีหนึ่งนี่แหละครับ เวลามาถึงแล้วจังหวะมาถึงแล้วโอกาสมาถึงแล้ว เขาแต่งให้ลูกศิษย์เขาได้ออกมาเป็นซิงเกิลจริง ๆ แต่มันเหนือชั้นไปกว่านั้น คือไม่ได้ปล่อยเฉยๆผ่านทาง YouTube ครับ จะไปปล่อยพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ 17 กรกฎาคม 2568 นั่นก็คือการฉายหนังคายอ้อ นี่แหละครับ สิ่งที่นั่นหยิบยกประเด็นของอาจารย์ตั้มนครินทร์หรือว่าครูตั้มนครินทร์พันธ์ไทยที่เป็นอาจารย์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นคนประพันธ์ผลงานเพลงเพชรชาวดิน แล้วก็ได้เปิดเผยออกมาแบบนั่นฟังนั่นอ่านแล้วตอนแรกนั่นก็รู้สึกแบบโหอาจารย์ตั้มน่าจะเป็นคนที่รักลูกศิษย์คนนี้มากๆจริง ๆ แม้จะไม่มีเวลาหรือว่าเวลาน้อยหรือว่ายุ่งยังไง แต่สุดท้ายแล้วก็เจียดเวลามาแต่งจนได้ แล้วก็ต้องใช้ความคิดความสามารถที่มันเค้นออกมาจนเป็นคำพูด เป็นคำกรที่มันเรียงร้อยมา ด้วยความไพเราะเสนาะหูได้ขนาดนี้ก็ต้องมาจับตากันว่า เต็มเพลง 5 จังหวะจะเป็นยังไง เต็มเพลงเนื้อหามันจะสื่อออกมาในรูปแบบไหน หนังคายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้ รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ